สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับคุณครูมัดเช่นเคยนะคะ วันนี้คุณครูมัดมาพร้อมกับกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะค่ะ พวกเราจะมาเคลื่อนไหวประกอบเพลงกันนะคะ จะเป็นเพลงอะไรนั้น ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว ไปสนุกกันเลยค่ะ
ฝนเทลงมาเทลงมาเทลงมา ให้หน้าคอยหงหน้าคอยหงหน้าคอยหง ให้สูงคอยเปียกทรงคอยเปียกทรงคอยเปียก ให้เสื้อคอยเปียกเสื้อคอยเปียกเสื้อคอยเปียก แมงตับเต่า ออกลูกข้างหลัง จากแม่อีหยัง โอ้แมงจีนูนแมงจีนูนแมงจีนูนใต้ต้นบักเขียบต้นบักเขียบต้นบักเขียบ เจ้าเป็ดตัวน้อยเป็ดตัวน้อยเป็ดตัวน้อย มาเต้นกับคอยเต้นกับคอยเต้นกับคอย ฝนเทลงมาเทลงมาเทลงมา ให้หน้าคอยหงหน้าคอยหงหน้าคอยหง ให้สูงคอยเปียกทรงคอยเปียกทรงคอยเปียก ให้เสื้อคอยเปียกเสื้อคอยเปียกเสื้อคอยเปียก แมงตับเต่า ออกลูกทางหลัง จากแม่อีหยัง โอ้แมงจีนูนแมงจีนูนแมงจีนูนใต้ต้นบักเขียบต้นบักเขียบต้นบักเขียบ เจ้าเป็ดตัวน้อยเป็ดตัวน้อยเป็ดตัวน้อย มาเต้นกับคอยเต้นกับคอยเต้นกับคอย
เป็นยังไงบ้างคะสำหรับเพลงฝนเทลงมานี้ เด็กๆพอทำท่าเคลื่อนไหวประกอบเพลงกันได้หรือยังคะ เอาเป็นว่าถ้าเด็กๆพอทำได้แล้วนะคะ กิจกรรมที่1ของเราขอให้เด็กๆนะคะ รบกวนคุณพ่อคุณแม่เลยอัดคลิปวิดีโอนะคะขณะเด็กๆทำกิจกรรมเคลื่อนไหวประกอบเพลงฝนเทลงมานะคะ ส่งมาให้กับคุณครูมัดทางกลุ่มไลน์ห้องเรียนนะคะ เด็กๆอาจจะใส่ชุดป้องกันฝนหรือว่ากางร่มสวมหมวกก็ได้นะคะ เพื่อให้เข้ากับบทเพลงค่ะ คุณครูมัดรอชมผลงานของเด็กๆกันอยู่นะคะ ส่งกันมาเยอะๆนะคะ และกิจกรรมที่2ของเรานะคะ นั่นก็คือการฝึกทำแบบฝึกหัดนั่นเองค่ะ แบบฝึกหัดของเราในวันนี้คือ2แผ่นนี้นะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว ไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ สำหรับใบงานแผ่นนี้นะคะ ให้เด็กๆโยงเส้นจับคู่ภาพของใช้ที่สัมพันธ์กันนะคะ โดยครูมัดกำหนดรูปภาพมาฝั่งซ้ายมือและฝั่งขวามือเหมือนเดิมเลย ฝั่งซ้ายมือรูปแรกจะเป็นรูปยาสีฟัน รองเท้า กระเป๋า โต๊ะ ดินสอ ฝั่งขวามือจะเป็นสมุด เก้าอี้ ยางลบ ถุงเท้า แปรงสีฟัน เด็กๆลองพอเดาดูสิคะว่า ของแต่ละชิ้นเนี่ย อันไหนใช้คู่กันได้บ้างคะ ตัวอย่างเช่นเลยแน่นอน ยาสีฟันกับแปรงสีฟัน เด็กๆลองทำ4ข้อที่เหลือดูนะคะว่ารองเท้าจะต้องใช้คู่กับอะไร กระเป๋าเอาไว้ใส่อะไร โต๊ะเอาไว้ใช้คู่กับเก้าอี้ใช่ไหมคะ ดินสอเอาไว้ใช้คู่กับอะไร ลองโยงเส้นดูนะคะ เมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้วให้เด็กๆระบายสีรูปภาพให้กับคุณครูมัดด้วยนะคะ สำหรับใบงานแผ่นนี้นะคะ ให้เด็กๆระบายสีรูปภาพให้ตรงกับที่โจทย์กำหนดให้เลย สีแรก กรีน สีเขียว สีที่2 บลู สีฟ้า สีที่3 เรด สีแดง สีที่4 เยลโล่ สีเหลือง เด็กๆลองดูนะคะว่าแต่ละรูปเนี่ยที่เขากำหนดมาให้คนละสีกันเลยใช่ไหมคะ แล้วก็คนละรูปทรงด้วย รูปแรกเลย รูปทรงอะไรคะ วงกลม เขากำหนดสีอะไรมาให้คะ กรีน สีเขียว เด็กๆก็ระบาย วงกลมในกรอบนี้นะคะ ให้เป็นสีเขียว ต่อไปรูปที่2 รูปสี่เหลี่ยม กำหนดสีอะไรมาให้คะ สีฟ้าก็คือบลูนั่นเอง เด็กๆก็ต้องมาดูในกรอบใหญ่ๆที่คุณครูมัดให้ไว้ แล้วให้ระบายรูป สี่เหลี่ยมเป็นสีฟ้านะคะ ต่อไปเลยรูปหัวใจ โจทย์กำหนดสีอะไรมาให้นะคะ ใช่แล้วค่ะ เลดสีแดง หัวใจทุกดวงเด็กๆก็ต้องระบายสีแดงนะคะ สุดท้ายรูปอะไรคะ ดาว โจทย์กำหนดสี yellow มาให้สีอะไรคะ สีเหลืองเด็กๆก็ระบายดาวด้วยสีเหลืองค่ะ ง่ายมากๆเลยค่ะ และนี่ก็คือกิจกรรมของเราในวันนี้ทั้ง2กิจกรรมนะคะ ขอให้เด็กๆทุกคนนะคะ ตั้งใจทำแบบฝึกหัด แล้วก็อย่าลืมอัดคลิปวิดีโอ เคลื่อนไหวประกอบเพลง ฝนเทลงมาส่งมาให้คุณครูมัดทางกลุ่มไลน์ห้องเรียนกันเยอะๆนะคะ แล้วพบกันในวันพรุ่งนี้ค่ะ